ตั้งหม้อเลยนี่ตั้งหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่น้ำเลยเราต้องตุ๋นอยู่แล้วนะครับครึ่งหม้อไปเลยก็ไปหั่นผักกันเลยไปนี่โครงไก่วันนี้นะครับเน้นเป็นโครงไก่ใหญ่ๆเลยสามโครงเลยนะนี่แล้วก็สามชั้นนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับเอาโครงไก่ใส่ไปเลยเห็นไหมใส่ไปเลย อ่า สามชั้นใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องรอเลยนะครับนี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ ดูแดนแดนแดนนี่เป็นไงครับคุณผู้ชม
อืม
ดูโครงดูความโครงเห็นไหม โอ้ยเป็นไง
ของอร่อย
โครงไก่ ดูโครงไก่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับเอกในรายการเปิดสมองส่องโลกกว้างนะครับวันนี้ก็จะมาเข้าครัวกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำนี่เลยครับนี่วันนี้ไปตลาดมานะครับ ซื้อผักมานะครับผักรวมหลายชนิดเลยวันนี้ก็จะมาทำ เมนูในตำนานนะครับก็คือต้มสับฉ่ายนะครับนี่อันนี้เป็นเมนูแบบสูตรครัวเปิดสมองนะครับคุณผู้ชมปะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าครับนี่มีผักนะครับแล้วก็มีนี่เลย เด็ดๆของเราวันนี้เน้นนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโครงไก่นะครับนี่ซื้อมาสามโครงนะครับแล้วก็จะใส่ สามชั้นด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปทำกันเลยดีกว่านี่ครับก็ฟันลอยมานะครับก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งหม้อเลย ตั้งหม้อเลยนี่ตั้งหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่น้ำเลยนี่ครับ ใส่น้ำลงไปเลย นี่เอาครึ่งหม้อเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ใส่ไปเลย นี่เพราะเดี๋ยวเราต้องตุ๋นอยู่แล้วนะครับครึ่งหม้อไปเลยขั้นตอนต่อไปก็ไปหั่นผักกันเลยไปมาครับคุณผู้ชมนี่แล้วก็นี่เลยครับผักที่ใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีนี่เลยแครอทนะครับแครอทสองหัวหัวไชเท้าหนึ่งหัวนะครับแล้วก็ผักกาดขาว กระหล่ำปีคะน้าแล้วก็กวางตุ้งนะครับเดี๋ยวเรามาหั่นผักกันก่อนนะครับอ่า นี่หั่นผักกันก่อนเลย อันดับแรกหั่นหัวไชเท้าก่อนเลยนะครับหัวไชเท้าหั่นเป็นกลมๆก็พอละนี่อย่างนี้เลยหัวไชเท้า นี่พอเลยเห็นไหม นี่หน่อย นี่ สำหรับผักนะครับ ก็เรียบร้อย นี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ต้นหอมผักชีขึ้นช่ายนะครับนี่มันต้องใส่นะมันจะได้หอมๆนี่ตัดนี่เลย นี่นะครับตัดต้นหอมผักชีแบบนี้นะครับก็สามารถเอาไปปลูกต่อได้นะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปปลูกต่อในสวนเราได้กินแน่นอนนะครับได้กินรุ่นสองซื้อมาไม่เสียสตังค์นะครับอ่ะ นี่ มาหั่นต้นหอมกันเลยนะครับวิธีการหั่นต้นหอมให้ไวนะครับต้นหอมผักชีไวนี่หั่นครึ่งไปเลยนะครับถ้าอยากให้ไวอีกรอบนึงก็เอาอีกครึ่งนึงแต่เราแค่นี้พอละหั่นเลยนี่ วับ วับ วับนี่ อ่ะเสร็จแล้วก็ใส่จาน แล้วก็ขึ้นช่ายนะครับขึ้นช่ายก็เหมือนกันคุณผู้ชม นี่ตัดอย่างนี้สามารถเอาไปปลูกต่อได้นะครับนี่เก็บไว้ไปปลูกต่อนะครับอันนี้ก็หั่นต่อครึ่งนึง อันนี้ครึ่งนึงปั๊บนี่ขึ้นมาอย่างนี้ ซอยเลยปั๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราเน้นผักนะครับ อ่านี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็คือ ต้นหอมขึ้นช่ายนะครับนี่จานโตๆเลย นี่ก็เป็นผักกาดขาวกระหล่ำปีนะครับอ่า โตๆเลยแล้วนี่ก็เป็น ข้างล่างมีแครอท หัวไชเท้าคะน้าแล้วก็อะไรนะพี่มิ้น
ผักกาด
ผักกาดขาวเอ้ยผักกวางตุ้งอ่าผักกวางตุ้งนะครับหลังจากที่เราได้ผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมานี่หั่นโครงไก่กัน นี่โครงไก่วันนี้นะครับเน้นเป็นโครงไก่ใหญ่ๆเลยสามโครงเลยนะนี่ นี่ล้างเรียบร้อยนะครับโครงไก่ใหญ่ๆนะสามโครงเลยมาเดี๋ยวมาหั่นโครงไก่กันนี่เราก็จะสับเอาแบบง่ายๆเลยนะสูตรแบบไม่ต้องไปแบบพิถีพิถันง่ายๆอาหารง่ายๆครัวง่ายๆนะครับของครัวเปิดสมองนี่ วางไก่ได้ก็สับเลยนะครับเอาง่ายๆนี่ นี่เห็นไหมเอาง่ายๆนะครับ นี่ก็สับเลย ของที่สามเสร็จแล้วคุณผู้ชมเรียบร้อยไวไหม ไวไหมพี่มิ้น
ไม่ค่ะ
อ่ะนี่แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะ ต้มจับฉ่ายนะครับสูตรดั้งเดิมเลยนะครับที่พี่เอกเคยกินนะครับสูตรของคุณยายพี่เอกนะครับเอ่อเขาก็จะใส่ผักร่วมนะครับแล้วก็สามชั้นนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับแต่พี่เอกเอามา adapt เพราะว่าเวลาเราทำน้ำแกงนะโครงไก่นี่ทำให้น้ำแกงหวาน ใช่ไหมพี่มิ้น
ใช่ค่ะ
อ่ามันจะหวานมากหวานและนัวอร่อยอ่ะเดี๋ยวมาหั่นสามชั้นกันดีกว่าสามชั้นนี่เราจะหั่น ใหญ่ๆเลยนะ นี่จะหั่นเป็นอย่างนี้ นี่ นี่หั่นอย่างนี้สามชั้นใส่ต้มนะต้องหั่นใหญ่ๆ มันจะไม่หดมันจะหดแต่ว่ามันก็ยังเหลือชิ้นใหญ่ๆนะตุ๋นเปื่อยๆนะเป็นไงพี่มิ้น
อร่อยเลย
สุดยอดอยู่แล้ว อ่ะหั่นไปเรื่อยๆ
ติดเนื้อติดมันติดหนังใช่ไหม แต่เนื้อน้อยนิดใช่ป่ะแต่ก็กำลังสวยนี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใส่จานให้เหมือนเดิม นี่เครื่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ครับคุณผู้ชมเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดก็มีนี่เลยโชว์อีกรอบหนึ่งสามชั้นนะครับหั่นเต๋าชิ้นใหญ่ โครงไก่สามโครงนี่เป็นไงหม้อใหญ่ๆโอ้ยแสบตานะแล้วก็นี่อันนี้ขาดไม่ได้นะครับต้นหอมผักชีขึ้นช่ายเพิ่มความหอมนะครับความหอมนัว ผักของเราก็มีนี่เลยเป็นผักรวมนะครับผักรวมนะครับอ่าเสร็จแล้วมาดูนี่ที่เตาเราตั้งน้ำไว้ประมาณนึงแล้ว เดือดไหม
ยังไม่เดือด
ยังไม่เดือดนะครับยังไม่เดือดเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นของเราปกติคนเขาต้องรอให้น้ำเดือดใช่ไหมเราทำแบบง่ายๆนะครับใส่ไปเลย ไม่เดือดไม่ต้องไปซีเรียสใส่ไปเลย เดี๋ยวไงมันต้องเดือดอยู่แล้วนะครับเอาโครงไก่ใส่ไปเลยเห็นไหมใส่ไปเลย อ่า ใส่โครงไก่ไปเลยนะครับ ตุ๋นมันไว้ก่อนนี่ สามชั้นใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องรออ่าอะไรติดไว้เดี๋ยวเราหั่นหน่อย อ่าหั่นหน่อยเดี๋ยวก็หลุดใส่ไปเลย นะครับพอใส่อย่างนี้แล้ว ทีนี้ก็รออย่างเดียวนะครับรอเดี๋ยวพอมันเริ่มเดือดเริ่มสุกเดี๋ยวเราจะใส่ผักเพราะถ้าเราใส่ผักไปตอนนี้เดี๋ยวผักมันจะเละกว่าเนื้อสัตว์ถูกไหมอ่านี่เรารอให้น้ำมันเดือดดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักและใส่เครื่องปรุงมาครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราเตรียมเครื่องทุกอย่างนะครับของต้มจับฉ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการกินต้มจับฉ่ายนะครับพริกน้ำปลานะครับสูตรเด็ดเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยพริกน้ำปลาต้องแซ่บๆนะครับสำหรับพริกน้ำปลาในวันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นนี่ครับนี่พริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็มีกระเทียมด้วยนี่นะครับกระเทียมด้วยนะครับกลีบใหญ่ๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาหั่นกันดีกว่า อันดับแรกก็ปอกกระเทียมก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับในการทำน้ำจิ้มนะครับเป็นช่วงที่เราระหว่างเรารอน้ำเดือดดูฮะตากล้องเห็นไหม ตอนนี้น้ำยังไม่เดือดนะครับเราก็เปลี่ยนมาทำน้ำจิ้มก่อนรอนะครับจะได้ไม่เสียเวลาไปนี่แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับนี่เราก็จะใช้แบบนี้เลยนะครับ นะสูตรของพี่เอกก็จะไม่หั่นขั้วออกนะครับไม่เด็ดขั้วออกนั่นเองนะครับเหตุผลที่ไม่เด็ดขั้วนะครับ ต้องบอกว่าต้นตระกูลของพี่เอกเนี่ยเป็นหมอนะครับเป็นหมอโบราณแล้วเขาก็ถูกสืบทอดมาว่าถ่ายทอดกันลงมาว่าเนี่ยขั้วพริกเนี่ยมันคือสมุนไพรนะครับอันนี้เป็นของต้นตระกูลไม่ต้นตระกูลของพี่เอกนะครับไม่อิงที่ไหนนะครับ คุณปู่นะครับสืบทอดมาที่คุณพ่อแล้วคุณพ่อก็จะมาบอกคอยเวลาทำกับข้าวจะคอยบอกพี่เอกเสมอว่าขั้วพริกเนี่ยนะครับเป็นสมุนไพรชั้นดีนะครับ ไม่ต้องเด็ดทิ้งนี่คือของดีนะครับคุณผู้ชม แก้ท้องเสียท้องร่วงเป็นอย่างดีเลยพี่เอกก็จะ หั่นใส่ลงไปในน้ำจิ้มเลยนะครับคุณผู้ชมโดยที่ไม่เด็ดออกนะครับนี่คือสูตรของพี่เอกเองนะครับไม่อิงที่อื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าเราไม่อิงที่อื่นก็หั่นใส่น้ำจิ้มลงไปเลยนะครับปกติถ้าพี่เอกกินพริกเป็นลูกโดดเปล่าๆก็จะไม่เด็ดอยู่แล้วก็จะกินเข้าไปทั้งอันนี้เลยนะครับนี่ไปเดี๋ยวเรามาหั่นกันเลย อ่ะ นี่หั่นเลยนะครับไม่เด็ดเลยนะครับดูก่อนให้ดูก่อนว่าไม่เด็ดจริงๆนะครับกินจริงๆนะ เรียบร้อยนะเห็นไหมใส่ถ้วยเลยสวยๆเลยนะ ใส่เลยวับนี่อ่ะ แล้วก็สูตรนะครับในการทำน้ำจิ้มของพี่เอกนี่ไม่มีอะไรเลยขาดไม่ได้นะครับ ผงนัวนะครับผงนัวใส่ไปเลย นี่ไม่ต้องไปดูมันใส่ไปนะครับ น้ำปลานะครับ ใส่ไปเลยอืม ใส่ไปเลยนะครับน้ำปลา อืม หลังจากใส่น้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เราก็จะใส่น้ำมะนาวแต่ของพี่เอกนะครับ ใช้เป็นมะนาวผงนะครับซึ่งเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับมะนาว น้ำทั่วไปเลยนะครับอ่านี่ นะครับใส่ลงไปนะครับใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยมันก็จะเปรี้ยวๆอยู่แล้วเหมือนมะนาวทั่วไปนี่แหละ อ่าเนี่ยก็น้ำตาลนะครับน้ำตาลใส่ไปเลยนะครับเพราะเราเน้นนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็รอน้ำต้มสุกนะครับ จริงก็เริ่มเดือดแล้วใส่ได้เลยนะครับเริ่มเดือดแล้วใส่เลย ใส่ลงไปเลย อืม มาน้ำต้มใส่เลยอ่า นี่ อ่าดูใกล้ๆเลยเนี่ย นี่เด็ดเลยมาเดี๋ยวลองชิมก่อน โอ้โห อือหือ รสชาติได้เลยอ่ะ โอ้โหนี่นะครับคุณผู้ชมสำหรับน้ำจิ้มนี่บอกเลยว่าเด็ดสุดยอดเลยสูตรนี้นะครับเอาไปทำกินได้เลยนะครับเวลามีกับข้าวนะครัวไทยนะครับมันต้องมีน้ำจิ้มนะครับรสเด็ดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับน้ำพริกน้ำปลานี่ต้องมีรับรองนะครับถ้าพ่อบ้านทำนะครับเมียไม่หนีถ้าแม่บ้านทำนะครับรับรองผัวไม่หนีนี่สูตรนี้เอาไปใช้ได้นะครับอ่าแจ๋วเวลาพี่มิ้น
แจ๋ว
นี่มันต้องมีนะอย่าไปเอาแค่ น้ำปลาพริกหรือน้ำปลามะนาวอย่างนี้ไม่ได้ต้องน้ำปลาพริกมะนาวกระเทียมซอยด้วยนะครับอ่าแล้วก็ปรุงรสให้กลมกล่อมนะเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวใส่นี่หน่อยนึง ใส่น้ำจิ้มนะ ใส่ต้นหอมผักชีหน่อยนึงนี่ใส่ลงไป นี่แบ่งมาใส่ลงไปมันจะหอมนี่แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ นี่นะนี่เวลากินนะโอ้โห สูตรนี้บอกเลยเด็ด เนี่ยอย่างนี้นะชิมแล้ว อื้อหือนัวอร่อยเด็ดสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับน้ำจิ้มในวันนี้ที่จะกินคู่กับต้มจับฉ่ายนะครับ น้ำจิ้มเสร็จแล้วนะครับเอาวางไว้ก่อน นี่ครับเป็นไงคุณผู้ชม สูตรของพี่เอกนะครับสูตรดั้งเดิมนะคนอื่นจะช้อนอพวกฟองพวกไข่มันมันหมูมันไก่นี่ออกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่สำหรับพี่เอกนี่บอกเลยว่านี่คือของอร่อยไม่ต้องช้อนทิ้งนะครับนี่คือของอร่อยนะครับมันเป็นพวกไข่ที่อยู่ในกระดูกหมูกระดูกไก่เนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมาไม่ต้องช้อนทิ้งนะนี่เห็นไหมปกติที่เขาช้อนทิ้งเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันคาวนะครับแต่ถ้ามันสุกแล้วก็ไม่ต้องกลัวคาวนะครับสองนะครับก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากให้น้ำมันใสใช่ไหมให้น้ำซุปมันใสเขาก็เลยช้อนออกแต่ของเราทำกินเองเน้นเข้มข้นนะครับไม่เน้นน้ำใสเพราะนั้นไม่ต้องช้อนออกนะครับคนไปเลยนี่ อ่า เราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วชิมน้ำสักหน่อยนึง อือหือ ตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงไม่ได้อะไรนะครับคุณผู้ชมก็รสชาติของโครงไก่นะครับความหวานของโครงไก่มันก็จะออกมาในน้ำแกงนะครับตอนนี้ก็มีรสชาติความหวานนะหวานนัวแล้วนะครับคุณผู้ชม สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะครับพอน้ำจะเริ่มขึ้นเป็นฟองเดือดแบบนี้นะครับเราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะครับนี่ใส่ลงไปเลย นะครับอ่าไม่ต้องรอน้ำเดือดเท่าไหร่ใส่ลงไปเลยเพราะเราจะต้องตุ๋นผักอยู่แล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับนี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ไม่พอนะครับนี่ ใส่ลงไปเลย นะครับผม นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ เต็มหม้อเต็มหม้อไหมพี่มิ้น
เต็มหม้อ
เต็มหม้อนะครับผมนี่เต็มจริงๆนะครับนี่เต็มจริงๆกดไม่ลงด้วยนะคุณผู้ชมดูเห็นปะนี่แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอเราต้มไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะยวบลงไปใช่ไหมพี่มิ้น
ใช่แล้ว
มันจะยวบลงไปนะครับแล้วน้ำผักน้ำไก่มันจะผสมกันก็จะอร่อยก่อนที่เราจะปิดฝานะครับผมก็จะปรุงรสก่อนเลย สิ่งแรกที่จะใส่นะครับก็นี่เลยครับ รสดีนะครับ ผงปรุงรสนะครับนี่ใส่ลงไปเลยหม้อใหญ่ใส่เยอะหน่อยเห็นไหม ใส่ไปอีก นี่ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือซีอิ๊วขาวนะครับนี่ใส่ลงไปเลย โอ้ ไปเลย นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเสร็จ นี่ผงนัวสักหน่อยนะครับผงนัวสักหน่อย สูตรพี่เอกมีแค่นี้นะครับต้มจับฉ่ายนะครับต้มจับฉ่ายนะครับนี่ใส่ไปเลย อ่ะ ก็คนหน่อย อ่า คนหน่อยนี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับหลังจากที่ผักเยอะๆนะครับพอเราพอใส่ผักลงไปแล้วน้ำเริ่มเดือดนะครับผักก็จะยมเรียกว่ายมไหม
ยมเลย
อ่าผักก็จะยมลงไปนะครับยุบลงไปนั่นเองผักก็จะยุบตัวลงไปนะครับหดยุบตัวลงไปนะครับก็เสร็จนะครับปรุงรสเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชิมหน่อยสักหน่อยก่อน โอ้โห นัวนะ นัวเลย สุดยอดแล้วตอนนี้นะเดี๋ยวรอรสชาตินะให้รสชาติของน้ำกระดูกไก่น้ำหมูนะครับแล้วก็น้ำผักออกมารวมกันมันจะอร่อยกว่านี้นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดฝา นี่ปิดฝาเลย อ่า นะครับก็ทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงให้น้ำมันเดือดเลี้ยงไฟไปช่วงนี้นะครับมาครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็จะมาเปิดหม้อนะครับมาเปิดแล้วนะครับเปิดหม้อครั้งแรกเป็นไงครับพี่มิ้น น่ากินใช่ไหม
น่ากินเชียว
น่ากินมากๆครับผมก็หลังจากที่เปิดครั้งแรกนะครับ ผมก็จะใส่นี่เลยต้นหอมผักชีขึ้นช่ายลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลยนี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องตุ๋นมันอยู่แล้วให้มันหอมในน้ำแกงเลยนะครับไม่ได้ใส่โรยหน้านะครับอืม นี่ดูดูดูโค้งดูโค้งล่างนี่นี่ดูโค้งดูความโค้งเห็นไหม โอ้ยเป็นไง
ของอร่อย
โครงไก่อ่าดูโครงไก่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนะผักอยู่ข้างบนนะอ่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับชิมก่อนตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องย้ายสถานที่ในการถ่ายทำสักเล็กน้อย อืมตอนนี้รสชาติโอเคเลยนะแค่รอมัน เปื่อยใช่ไหม
ใช่
อือหือ หอม อร่อย เข้มข้นนัวโอ้โหใช้ได้แล้วอะตอนนี้นะครับน้ำซุปก็เข้มข้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรออย่างเดียวนะครับแค่ให้ผักกับหมูนะครับแล้วก็ไก่เปื่อยแค่นั้นเองเราก็สามารถรับประทานได้แล้วนะครับตอนนี้ นะครับก็เดี๋ยวปิดไว้อีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดหม้อเลยนะครับปิดฝาไว้แล้วรออีกครึ่งชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามครับอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ นี่มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ไฟก็กำลังแรงได้ที่นะครับผมก็ได้ยินเสียงเดือดแล้วนะครับผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมาเปิดกันรอบที่สองนะครับดูแดนแดนแดนนี่เป็นไงครับคุณผู้ชม
อืม
น่ากินใช่ไหมครับโอ้โห มันกำลังน่ากินมากๆเลย มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ฝนนะครับก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเห็นไหมครับคุณผู้ชม ดีนะที่เราอยู่ใต้ร่มมะม่วงนะครับแล้วเราก็ยังมีเอ่อหลังคาอยู่นิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็จะถือโอกาส ชิมเลยนะครับจริงๆแล้วยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดรอบที่สามนะครับแล้วชิมเลยนี่นะครับ นี่ มาดูครับอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ามันยังไม่เปื่อยนะครับมันยังไม่เปื่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เนื่องจากฝนมันตกแล้วนะครับเราก็จะชิมเลยนะครับชิมก่อนนะครับอ่านี่ อืมชิมเลยนะครับนี่ ขอตักผักก่อน อืม อ่า ขึ้นมาก่อน อืม นี่ นี่ตุดไก่ตุดไก่ สุดยอดนี่แล้วก็เนื้อหมูนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชม นี่ครับ พี่มิ้นจะชิมก่อนไหม หรือจะให้พี่เอกชิมก่อน
พี่เอกชิมเลย
มาครับมางั้นมาดูใกล้ๆมามามานี่ นี่ครับสุดยอดเลยนะครับต้มจับฉ่ายที่เราได้ทำไปเดี๋ยวชดน้ำก่อน โล่งคอนะครับผม อืมหวานนัว กลมกล่อม หวานน้ำผักนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หวานเอ่อ ซี่โครงไก่น้ำซี่โครงไก่ออกอร่อยเลย นี่ผักมันยังไม่เปื่อยเท่าไหร่นะนี่ นี่ผักมันยังไม่เปื่อยเท่าไหร่นะ อ๋ออร่อยอืม อืม แม่ได้ข้าวสวยสักจานนะแจ๋วเลยข้าวสวยดีกว่ามันซดไม่ไหวคุณผู้ชมนี่ครับคุณผู้ชมมามาชิมกันครับผมนี่ข้าวสวยร้อนๆนะครับมาเดี๋ยววางก่อนนะครับนี่แล้วก็นี่น้ำจิ้มเด็ดๆที่ทำไว้นะครับนี่ นี่ ขั้นแรกซดน้ำก่อน เมื่อกี้ร้อนนะครับซดไม่ไหว อืม ค่อยล่องคอ นี่พริกน้ำปลานะ นี่ราดข้าวไปเลย นี่ นะอืม ครัวไทยมันต้องมีนะ อืมอืมอร่อย อืมอืม เห็นนะราดข้าวลงไป มันก็เหมือนต้มจับฉ่ายนี่ก็เหมือนซุปผักนะคุณผู้ชม อืม เด็ด อืม ร้อน อืม หมูเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยมาดูใกล้ๆเลยดูหมูเห็นไหมอ่าหมูชิ้นใหญ่ๆเลยนะอืม น้ำจิ้มราดหน่อย เนี่ยจิ้มราดหน่อยหมูนี่ขอคำใหญ่ๆเลยไม่รู้ร้อนเปล่า ร้อนเปล่าพี่มิ้น
น่าจะร้อน
เนี่ยนะคำใหญ่ๆเลยนะ อืม ร้อน ข้าวตำ อืม เข้าใจ อืม อร่อยมากเลยคุณผู้ชม ต้มจับฉ่ายนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมเลยที่ผมทำนะครับ อืม บินชิมไหม
อืม
ไม่ชิมได้ไหม
ใช่ไหม
ก็ เดี๋ยวขอโอกาสปิดคลิปเลยดีกว่านะครับหลังจากที่ชิมนะ เดี๋ยวเปิดหม้อโชว์หน่อยพี่มิ้นปิดหม้อไปแล้วฝนมันตกนะครับคุณผู้ชม
ฝนตก
เมื่อกี้พี่มิ้นแอบปิดหม้อไป นี่ สำหรับเมนูในวันนี้นะคุณผู้ชมสำหรับต้มจับฉ่ายนะครับผมสูตรดั้งเดิมซึ่งผมใส่โครงไก่เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็มีหมูสามชั้นแล้วก็เป็นผักรวมนะครับที่เราอยากกินอะไรเราก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ต้มนะครับใส่เพียงแค่ซีอิ๊วขาวรสดีชูรสเท่านั้นเองนะครับก็ปรุงให้ความเข้มข้นมันได้ตามที่เราต้องการนะครับแล้วเดี๋ยวน้ำกระดูกไก่น้ำผักมันออกมาผสมเนี่ยมันก็จะหวานกลมกล่อมหอมอร่อยเลยนะครับแบบถ้วยที่ผมกำลังกินอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมก็สูตรนี้นะครับต้องบอกว่าเอาไปลองทำกินกันได้นะครับอย่างหม้อนี้นะครับที่เห็นหม้อใหญ่ๆเนี่ยพี่มิ้นลองดูว่าหม้อใหญ่ขนาดไหนเห็นไหมเนี่ยหม้อใหญ่มากเลยเห็นไหม กินกันแค่สองคนนะครับคุณผู้ชมแต่ถามว่ากินหมดไหมเราไม่ได้กินหมดภายในวันเดียวนะครับนี่ผมก็จะอาศัยเป็นน้ำซุปนะครับผมจะทอดปลามั่งผัดกะเพรามั่งนะครับเราก็จะอาศัยนะครับเจ้าต้มจับฉ่ายหม้อนี้นะครับเป็นน้ำซุปนะครับซดโล่งๆคอระหว่างที่กินกับข้าวอย่างอื่นไปด้วยนะครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่ได้รับชมนะครับการทำต้มจับฉ่ายของผมไปแล้วนะครับในสูตรของครัวเปิดสมองง่ายๆครับเอาไก่มาสับเอาผักมาสับง่ายไหมครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะได้กินต้มหม้อใหญ่ๆซึ่งหม้อนี้ราคาไม่แพงเนาะตกแล้วก็ประมาณสักร้อยนิดๆไม่ถึงสองร้อยบาทอะหม้อนี้บอกเลยไม่ถึงสองร้อยบาทประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกป่ะผักประมาณแปดสิบบาทซื้อมานะไก่สามสิบบาทโครงไก่นะหมูอีกนิดหน่อยก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซึ่งได้หม้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับสามารถกินไปได้นะครับสองคนผมนะครับกับพี่มิ้นก็จะกินไปได้อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะครับเพราะเราไม่ได้กินเป็นอาหารเป็นกับข้าวหลักนะครับเรากินเป็นกับข้าวรองนะครับใช้สำหรับแค่ซดน้ำเฉยๆนะครับแบบนี้ โอ้ยโล่งคอ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับเอกและพี่มิ้นนะครับตากล้องของผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับในคลิปหน้านั้นผมจะนำเมนูอะไรมาทำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกหรือจะนำสัตว์ชนิดใดนะครับมานำเสนอเกี่ยวกับสารคดีให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างนะครับได้จัดทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ออกมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ